ไม่ว่าจะไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือว่าแอสตราเซเนกานะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากเราเห็นว่าสัดส่วนการฉีดวัคซีนครบสองเข็มของอังกฤษเนี่ยไม่ได้เยอะเลย แต่เราพบว่าการฉีดอย่างน้อยแค่หนึ่งเข็มไม่ว่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อใหม่รายวันลดลงได้เหมือนกัน
ปัญหาของของวัคซีนเชื้อตายอย่างไซโนแวคเนี่ย ก็คือประสิทธิภาพมันอาจจะยังสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับอันนี้ตามข้อมูลนะครับอันที่สองใช้เวลานาน
ครับ ครับ
กว่าจะได้ประสิทธิภาพถึงระดับที่จะป้องกัน
โดยปกติแล้วผลลัพธ์ของวัคซีนนะครับที่เราต้องการเนี่ยผลลัพธ์มันจะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ ขั้นแรกสุดเนี่ยเราจำง่ายๆว่าเป็นกันหนักกันตายก็ได้ครับ กันหนักกันตายหมายความว่าเราฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าเราป่วยเราติดเชื้อเข้าไปเนี่ยมันจะผ่อนหนักเป็นเบาอย่างเช่นกรณีโควิดเนี่ยถ้าเรารับเชื้อเข้าไปขอให้มันเออลงปอดน้อยลงหรือไม่ลงปอด อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอยากได้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นต่อไปคืออยากให้เกิดการกันติดคือหมายว่าถ้าเราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย เราจะสร้างภูมิต้านทานมากพอที่จะทำให้เรา ไปในชุมชนไปในที่ที่อาจจะแบบมีโอกาสที่จะรับเชื้อมาแต่ว่าพอเราฉีดวัคซีนแล้วถ้าภูมิสูงพอมันอาจจะทำให้เราไม่ติดเชื้อแล้วอันสุดท้ายที่ผมคิดว่าอันเนี้ยคำว่าวัคซีนในฝันที่ผมอาจจะฝันถึงและอยากให้เกิดซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมก็คือว่าถ้าวัคซีนนั้นมีประสิทธิภาพที่มากพอสูงพอ และสามารถฉีดกระจายในประชากรได้มากพอการที่ทุกคนฉีดวัคซีนจะเหมือนมีโล่ แล้วก็กางโล่ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะปกคลุมและทำให้เกิดสิ่งที่ว่าภูมิคุ้มกันหมู่หรือเรียกกันหมู่หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเราฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพพอ ในจำนวนที่มากพอในระดับหนึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจะปกป้องคนอื่นที่ยังไม่ฉีดวัคซีนไม่ให้ติดเชื้อได้ด้วยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดแล้วก็ยากที่สุดเพราะว่ามันจะไม่ได้มีแค่ปัจจัยเรื่องของการ เรื่องของคุณภาพวัคซีนอย่างเดียวมันยังมีปัจจัยที่เรื่องของการกระจายและการฉีดวัคซีนด้วยครับ ทีนี้ข้อเท็จจริงเราต้องเรียนก่อนว่ามันไม่ใช่วัคซีนทุกชนิดนะครับที่จะสามารถทำได้ทั้งสาม สาม อ่า สามผลลัพธ์เลยบางวัคซีนเนี่ยอาจจะทำได้แค่กันเจ็บกันตาย กราฟสีน้ำเงินนี้เป็นยอดผู้ป่วยใหม่รายวันของอิสราเอลนะครับอันนี้คือให้ดูตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับเท่าที่มีข้อมูลใน Google เนี่ยซึ่งวัคซีนส่วนใหญ่ของอิสราเอลเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ไฟเซอร์เป็นหลักเลยนะครับตัวเลขเนี่ยถ้าฉีดไปเนี่ยสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราเห็นคือมันเริ่มช่วงแรกมันก็จะยังขึ้นไปนิดนึงแต่พอวัคซีนมันเริ่มออกฤทธิ์มีภูมิต้านทานเราพบว่ามันลดการเกิดเคสใหม่ได้จริง และไม่ต้องไม่ต้องดูเลยว่าอัตราการเสียชีวิตเป็นไงมันก็ลดลงตามเป็นเงาตามตัวกับของคนไข้ที่ติดเชื้อรายวันที่ลดลงทีนี้เนี่ยเราลองมาดูอีกประเทศหนึ่งนะครับเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนี่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่ก็มีความน่าสนใจคือเราจะทราบดีว่าเขา make a new high ได้ที่สุดก็คือเขามีประชากรผู้ติดเชื้อรายวันสูงที่สุดในโลกเมื่อเมื่อปีที่ปีที่แล้วที่เราเห็นนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อเป็น อันดับหนึ่งของโลกนะครับนี่สิ่งที่เราเห็นชัดเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นแถบที่ว่าเป็นปริมาณการฉีดวัคซีนแล้วก็เราเห็นว่ามันก็มีจำนวนยอดผู้ป่วยใหม่ลดลงจากหลักเป็นหลักแสนนะครับลงมาเหลือเป็นหลักวันละประมาณหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นคือเราฟังดูตัวเลขมันยังเยอะแต่ถ้าเราดูเนี่ยมันลดลงเป็นสิบเท่าเลยนะครับ
ครับ ครับ
วันละหมื่นกับวันละแสนนี่โอ้มันชัดเจนมากแล้วถ้าเราดูเนี่ยวัคซีนที่เขาใช้เนี่ยคือเขาใช้ไฟเซอร์ใช้โมเดอร์นาซึ่งสองตัวนี้เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ based vaccine และอีกอันนึงคือ Johnson and Johnson ซึ่งเป็นไวรัสพาหะหรือ viral vector based vaccine ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยจะคล้ายๆกับ AstraZeneca เหมือนกันตอนนี้เรามา AstraZeneca ก่อนแล้วกันนะครับคือในอังกฤษเนี่ยถ้าใครจำได้จะเป็นประเทศที่ตอนนั้น
อ่าคุณผู้ชมตามมาครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีบอริส เยลซินบอกว่าจะลองให้เกิดการติดแล้วเกิดการสร้างภูมิต้านทานหมู่ซึ่งเราก็เห็นไปแล้วว่ามันมันทำไม่ได้แล้วก็สิ่งที่เกิดเนี่ยมันเสียผลเสียมากกว่าผลดีตอนนั้นเขามีวัคซีนในมือคือไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วก็แอสตราเซเนกาเนี่ยแต่ตอนนั้นเขาตัดสินใจว่าขอให้ทุกคนได้ฉีดอย่างน้อยหนึ่งเข็มไปก่อนไม่ว่าจะไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือว่าแอสตราเซเนกานะครับสิ่งที่น่าสนใจมากเราเห็นว่าสัดส่วนการฉีดวัคซีนครบสองเข็มของอังกฤษเนี่ยไม่ได้เยอะเลยแต่เราพบว่าการฉีดอย่างน้อยแค่หนึ่งเข็มไม่ว่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อใหม่รายวันลดลงได้เหมือนกันนั้นตัวเลขตอนนี้ผมก็เลยเริ่มเห็นแล้วว่าเออถ้าเป็นวัคซีนแพลตฟอร์มตระกูลเนี้ยที่มีชื่อมาประมาณเนี้ยเออ
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออมันเริ่มเห็นผลแล้วว่ามันมีการลดการเกิดเคสใหม่จริง
อันนี้เป็นข้อมูลชัดเจนว่าคนที่ฉีดวัคซีนไปแค่เข็มเดียวนะครับสำหรับ แอสตราเซเนกา หรือไฟเซอร์ก็ตามนะครับแล้วปรากฏว่าเขาไปติดเชื้อก่อนนะครับหลังจากฉีดไปไม่นานนะครับ
อืม
อพอเขาอยู่ร่วมกับคนในบ้านเนี่ยครับที่เขามารู้ทีหลังใช่ไหมครับหลังจากที่เขาติดแล้วเนี่ย พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะแพร่เชื้อให้คนในบ้านเนี่ยคือคนรอบข้างเขาเองเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับฤทธิ์ของวัคซีนไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาเนี่ยครับนอกจากจะกันป่วยแล้วเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยยังกันการแพร่เชื้อได้ด้วย
ฮะ
ซึ่งซึ่งน่าสนใจว่าฉีดแค่เข็มเดียวแล้วเว้นไปสักสองสัปดาห์เนี่ย
ครับ
ยอดยอดผู้ติดเชื้อมันลดลงแบบที่อาจารย์มานพบอกแล้วมันลงมาสักประมาณครึ่งหนึ่งจริงแล้วจริงๆถ้าเราดูเทรนด์ไปเนี่ยจริงเทรนด์มันอาจจะลดลงมากกว่านี้ด้วยก็คือถ้าภูมิต้านทานมันสร้างดีขึ้นเพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัคซีนไม่ได้ว่าฉีดวันนี้ปุ๊บใช้งานได้เลยมันต้องรอให้
ครับ
ระบบภูมิต้านทานในร่างกายจดจำแล้วค่อยๆสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาซึ่งตัวเลขส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณสองสัปดาห์อยู่แล้วในอังกฤษเหมือนกันนะครับเป็นอีก paper นึงที่ตอนนี้เขาเป็น
ครับ
preprint อยู่เราพบว่าถ้าฉีดสองเข็มเนี่ยอัตราเสียชีวิตน้อยสุดแต่ถ้าฉีดไฟเซอร์หนึ่งเข็มหรือแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็ม ก็ยังมีอัตราเสียชีวิตที่น้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์เนี่ยได้บันไดสองขั้นแล้ว
ครับ
ขั้นหนึ่งกันตายได้แน่ๆกันติดก็มี
อาครับ
ครับ
ชัดเจนเข็มเดียวก็เห็นผลแล้วนะถ้าผ่านไปสองสัปดาห์อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูไฟเซอร์อ่ะไม่ได้ไฟเซอร์ดูซีโนแวคนะครับที่ทุกคน
ครับ อ้าวมาแล้วครับเชิญ
อ่า
รอ
ครับ
มาแล้วมาแล้วซีโนแวคมาแล้วพี่น้องโอเคยังไงโอเคครับ
คอย อันนี้เราให้ข้อมูลก่อนนะครับว่าของชิลีเนี่ยเขาก็เริ่มฉีดวัคซีนซีโนแวคน่าจะเป็นช่วงประมาณ ประมาณสักปลายปลายมกราต้นกุมภาประมาณนี้นะครับทีนี้สิ่งที่เขาฉีดเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยประชากรก็จะได้หนึ่งเข็มมากกว่าสองเข็มอยู่ต้องให้ข้อมูลก่อนว่าสายพันธุ์ในบราซิลสายพันธุ์ในชิลีเนี่ยเป็นสายพันธุ์บราซิลหรือ พี วัน แล้วก็มี บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด อยู่ด้วยนะครับ circulate คนที่ฉีดครบสองโดสจะมีแค่หกล้านคน แล้วเรารู้ดีว่าในซีโนแวคเนี่ยภูมิจะขึ้นดีเนี่ยต้องฉีดสองเข็มไปแล้วนะครับ คือต้องฉีดสองเข็มถึงจะมีภูมิต้านทานได้ดีทีนี้เนี่ยนโยบายตอนนั้นเนี่ยที่ผมไปดูเนี่ย
ครับ
เราพบว่าพอเขาฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็มแล้วเนี่ยเขาเปิดเมืองเลยคือเขาลดการล็อกดาวน์เลย มันก็เลยทำให้ยอดมันขึ้น ทีนี้เนี่ยยอดการฉีดเข็มสองเนี่ยกำลังทะยานขึ้นอยู่ช่วงนี้ที่ยอดตกมาใหม่เนี่ยอาจตอนนี้ก็เลยตอบยากว่ามันเป็นผลรวมเพราะว่าเขาล็อกดาวน์ซ้ำหรือมันเป็นเพราะว่าตอนนี้ฉีดสองเข็มแล้วแล้วมันเริ่มเกิดภูมิต้านทาน
ปัญหาของของวัคซีนเชื้อตายอย่างไซโนแวคเนี่ย ก็คือประสิทธิภาพมันอาจจะยังสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับอันนี้ตามข้อมูลนะครับอันที่สองใช้เวลานาน
ครับ ครับ
กว่าจะได้ประสิทธิภาพถึงระดับที่จะป้องกัน นะครับเราเห็นว่าการ
อืม
ลดลงของจำนวนคนไข้ที่ชิลีเนี่ยครับพอฉีดไปเข็มเดียวเนี่ยแทบไม่เห็นผลอะไรเลยแสดงว่า
อืม
ประสิทธิภาพมันยังได้ไม่พอแน่นอนยังต้องอาศัยการกระตุ้นเข็มที่สองซึ่งอันนี้ต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ประเทศไทยจะต้องจะต้องเอาเป็นตัวอย่างเหมือนกันว่าถ้าเกิดการบริหารจัดการวัคซีนเนี่ยของสองชนิดเนี่ยคงจะต้องต่างกันแน่นอน นะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่นะนโยบายว่าถ้าไซโนแวคจะต้องฉีดตามตารางเป๊ะๆต้องฉีดให้ครบสองเข็มหลังจากนั้นทอดเวลาไปอย่างน้อย
ครับ อืม โอเค
สองถึงสี่ สัปดาห์ถึงจะ
ครับ
ได้ภูมิดีพอส่วนแอสตราเซเนกานะครับฉีดหนึ่งเข็ม หลังจากนั้นยืดออกไปได้ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนแล้วก็ฉีดอีกเข็มหนึ่งก็ยังได้ครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมโดยสรุปก็คือว่าผมก็คิดว่าณตอนนี้เราก็ยังพูดไม่ได้หรอกว่ามันสามารถลดการป้องกันการติดเชื้อใหม่หรือว่าทำให้เกิด
ครับ
herd immunity จากซีโนแวคตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่ามันทำได้หรือไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับก็คืออันด้านล่างคือยอดผู้เสียชีวิตรายวัน เราลองดูให้ดีนะครับว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้าให้ดูดีๆเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มสูงมากเมื่อเทียบกับยอดผู้ติดเชื้อรายวันที่เพิ่ม
ครับ
อันนี้มันพอจะอินพายได้เล็กๆว่า
อืม
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ลดเรื่องของคนหนักคนเจ็บคนเสียชีวิตได้จริงนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะไปบอกว่าโอ้มันเป็นของที่ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยผมพูดไม่ได้ประโยชน์มันก็มีอย่างน้อยบันไดขั้นแรกของวัคซีนที่ต้องทำมันทำได้
ครับ